สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม SnowName ch นะครับ วันนี้ผมจะมาอัดคลิป 1-1 กับยูทูบเบอร์นะครับ ว่าจะเปิดแบบเป็นรายการเลย คลิปของผมเนี่ยจะไม่เล่นธรรมดาเว้ย ผมจะ 1-1 ในโหมดของ Official Chat นะครับ โหมดเนี้ยเลยเป็นการแบบสุ่มตัวเว้ย และกติกาก็คือถ้าเกิดเริ่ม 1-1 ในโหมดทางเดียว จะเป็นแบบสุ่มตัวนะ เราสามารถเปลี่ยนได้เดี๋ยวผมจะตั้งกฎเป็นว่าไม่ให้เปลี่ยนตัว แล้วเราก็จะสามารถใช้ rune ได้นะครับและการแข่งจะเป็นการ2ใน3ครับ เราจะเล่นกัน3ตานะครับ โอเคนะครับแบบ EP แรกครับ เราไปลุยกันดีกว่านะครับ ดูว่าใครจะเป็นเหยื่อเรานะครับ ไปกัน เอาละเราก็ได้เหยื่อคนแรกเรามานะก็คือ DF Killer นะครับ หรือว่าชื่อช่องชื่อรถแล่นแนลนะครับ
ใช่ไหม รถแล่นดิ
มาบอกกฎก่อน กฎคือได้ตัวอะไรเอาเลยเว้ย อ้าว ไอโย
อะไรวะ
มึงห้ามเปลี่ยนตัวด้วย ชนะ2ใน
เออ
3มา
ตัวกูไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก
กูจะฉีดให้ขี้แตกเลย เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ตัวเดียวกันเฉย
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย what
ตัวเดียวกันเฉยเลยว่ะ
อันนี้คือไม่ได้เตรียม
เออไม่เตรียมอะไรเลย เอ้าเฮียกูลืมซื้อของ
<laughs> กูว่าแล้ว เจอไอเทมเทพชิ้นแรกเอาไหมกูว่าแล้ว อะไรคือตัวเดียวกันวะ มาดีเมดอันดับหนึ่งฮันนะ อยากจะจุ๊บ เฮ้ย อยากจะจุ๊บหน้ามากๆ อยากจะจุ๊บหน้ามากๆเหรอ สักป้าบเคลียร์คีก่อนเคลียร์คีก่อนเดี๋ยว
อ๋อได้
เอาไปก่อน เฮ้ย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  อย่าห้าว
อะไรนะ
อ๋อ เอาดิ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรนะ เฮ้ย
ไอ้สัส
เรียบร้อย
เกมกาก
โอ้อะไรแค่นี้นะของก็ยังไม่ออกอะต่อก่อน5 กิน
นี่นาตายาตาแรกกันเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยไม่รีบานา วะ
วิลี
ไอ้เหี้ยเลย โอ้ยชีวิต
โอ้คลิปกู
ไม่เป็นไร
หมดเป็นดง
ถือว่าเราต่อให้ตาย
นี่อ่ะ
โอ้ skill โอ้
รู้จักว่า NT อ่ะ รู้จัก NT เปล่านะ
เฮ้ยโดนรอบนี้โดน
สกิดตูดไปทีนึง สกิดตูดไปทีนึง สกิดตูดหน่อย ปาบ อยากจะออกของเหรออยากจะออกของเหรอจ๊ะ อยากจะออกของเหรอจ๊ะโอ้
ลูกออกแล้ว
skill
อะไร
<laughs> โอ้โห กล้าเดินเข้ามายิงอย่างนี้เลยอย่างงั้นเหรอ
เฮ้ยถือว่าต่อ เก็บเงินไว้ไปเกิดทีเดียว
โดน เดี๋ยวส่งไปซื้อของ เดี๋ยวส่งไปซื้อของให้ ส่งไปซื้อของให้
ได้
ขอบคุณ ขอบคุณ
thank you
โอ้ย
เอ้าไม่ตังค์ไว้วะ
ของโลมา
เออแล้วก็ไม่ได้เตรียมอะไรก่อนด้วยบอกโดนคิวถูกตัวกัน
นึก ว่าแบบนานๆทีจะเจอตัวเดียวกัน มาดีน้องชาย อะไรเล่าอะไรเล่า อะไรเล่าโอ้ย
อย่าอยู่ขี้กู
ฉีดเหรอจ๊ะฉีดเหรอจ๊ะ อยากจะฉีด อุ้ยเฮียเต็มเต็ม
อะไรนะ
เป็นไง โดนปะวะ
จะคิวโดนบ้างปะเนี่ย
เออ โดนบ้างปะเนี่ยโดนบ้างปะเนี่ย
เออ โอ้ย
โดนบ้างปะเนี่ย โดนบ้างปะเนี่ย
จะตายวะ
ควับ โดนบ้างปะเนี่ย โดนบ้างปะเนี่ย
เฮ้ย
โดนบ้างปะเนี่ย DF
เฮ้ย โคตรสวยเลย
โอ้โห
ไม่หาย
<laughs> รู้จักเทคนิคคนฉลาดป่ะรู้จักป่ะ
อันนี้ก็เนี่ย
รู้จักเทคนิคคนฉลาดป่ะ
อ่านอ่านละ อ๋อ
<laughs> ไปแล้วจ้า
อันนั้นก็คิดอยู่แต่ยังไม่อยากทำไงเฮ้ยคิด
<laughs>
จะแต่พ่อกู
สวยน้องชาย คลิปลูกรักจ้างมา500 ล้าน
โอ้มันได้กันเล่น
พี่เมทโนหนึ่งอะไร อะไรมีเลือดมีเลือด คันคันว่ะคันคันว่ะเดียบ
ใช่ปะ
ขอเน้นเน้น นี่เน้นเน้นที่หน้าเน้นเน้นที่หน้า
เน้นอากาศ
อุ้ย
เอายืนมองยืนมอง
ขอเน้นเน้นจะกู้
ได้สอยกันเวทเลย อะไร
เอาคลิปเอาคลิปเอาคลิป อันนะ
อ๋อโอเคได้
สเต็ปมันดีสเต็ปมันดียังไงล่ะ จะเก็บเลือดเหรอโอ้โห โอ้โหโอ้ย
เอาไม่โดนเหรอวะ
หลบหลบหลบจุกจุกจุก โอ้แฮจะเดินหนีไปกลับเดินเข้ามาอย่างงั้นเหรอ ตุ้ม เอ้ยเอ้ยมันเดินจุก <laughs> มันเดินจุก อยากจะจุกมากมากอยากจะจุกมากมากๆอยากจะจุกมากมากๆอยากจะจุกเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ไม่ได้เลย
ยิงลมคมกริบ
เอ้ยอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โคตรสวยเลย
เอ้ยเฮียหิวเลือด เอาดีเอาดียกย้ายยกย้ายใส่พวกยกย้าย ใส่พวกยกย้าย โหมันยิงยากจริงๆ
สปินมาทำไมนะพี่ใช้เนี่ย
<laughs> กดฮิวโชว์ไปหนึ่ง ฮันนะ ฉีดสู้เปล่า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  มันน่าจะฉีดมันน่าจะฉีดป้อมได้นะเว้ย
ไม่เอาไม่เอา ยอมยอม
เลือดใครวะเฮ้ย
เมาดิยิ้วอะ
อุ้ยอุ้ยเฮียเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหยังไม่ได้ทอยน้องๆ ไปเลยจ้าเดี๋ยวมันฟิกเกอร์ฉีด รู้น่ะ
เฮ้ยไม่มี
ก็รู้น่ะ
ทิ้งไปละ
ฮันนะฮันนะฮันนะฮันแน่
ไป
เลือดน้อยร้อยลีนะ
ตอนแรกมันวิ่งไปช้าไม่ใช่เหรอ
<laughs> เดินไม่ออกเลยดิ
โคตรสวยเลยเอ้ยแต่ยังไม่จบนี่หว่าตีป้อมโคตรแรงเลย
โดนโอ้โหขาดอยู่20อ่ะจะได้เจาะเวทแล้วน้องๆฮันนะฮันนะ สะกิดเหรอ สะกิดเหรอสะกิดเหรออือหือ
ตอนนิดนึงอ่ะ
อยากจะยิงมากๆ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 เหรอเดียบวันนี้
เฮ้ยมันจะสปินขึ้นหลัง เฮ้ย
อยากจะยิงมากๆอยากจะยิงมากๆโอ้ยไอ้เหี้ยป้อมกู
เฮ้ยยังอยู่ไม่ได้
อย่าไปโล
น้ำตาเล็ด
อย่า คีบโคตรจะแรง คีบออกบอกเคนนะทุกคนอุ้ย ซื้อของอยู่ซื้อของอะไรซื้อของไม่ได้ดูไอเทมอยู่ โลหายเลยน้องๆอะตุ้ย
กัด
สกิดตูด สกิดตูดทีวี
เอ้าทำไมคีบอยู่ในนั้นล่ะ
<laughs> ยิง
โอ้เจ็บ
ยอมมาติเพื่อคีฟหนึ่งตัว ตีป้อมสดตีป้อมสด อะไรอยากได้เลือดอยากได้เลือดมากๆอยากได้เลือดมากๆ
เฮ้ย เศร้า
ตาแรก
เศร้าชิบหาย
ตาแรกดีเอฟคลิปกูอยู่เป็นกิโลแล้วตีสด นี่ทีละ90ทีละ90 ทีละ 90ทีละ90
แปลกนะเนี่ย
30วิวะ คิดว่าไงวะน้อง
ไม่เป็นไรยกแรก
ๆยกแรก
ยับหน่อย
90วิเลยนะ90วิเลยนะเอ้ย
มันต้องเป็นตัวที่ถนัดเลยสิวะ
<laughs> ก็นาตยาโลแรกอะ ได้ข่าวว่าโลเขียวไม่ใช่ไง เฮ้ยคลิปหมดทุกคนจบไม่ได้เวแล้ว
ยังจะได้อยู่
จบไม่ได้ มามีกันดั้มแล้วนะ รู้จักคนจริงตีป้อมมาเปล่า
หายทิ้งเลย
อันนะ อย่าเอาคลิปกู นี่ตีละทีละ200มีคลิปไม่ได้แล้วว่ะทุกคนอย่าไม่ดีไม่ดีไม่ดี เลือดผมเลือดผม
มันเอา
เลือดผม
ชิบหายแล้ว
โบะ อะไรตีป้อมนะกันดั้มกันดั้มช่วยตีหน่อยฮันนะฮันนะเดินเข้าใกล้อยากจะเดินเข้าใกล้มากๆไม่มีบัตรพี่ไม่ให้จับมือไอ้น้อง
เฮ้ยมันอาจจะหมดแล้วนี่หว่า
ไม่หมดไม่หมดมีรีมีรี
โดนกูแน่รอบนี้
มีรีมานะอยู่
เอาเลย
ไปแล้วจ้า นี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคมชัดคมชัด
เฮ้ยไม่โดน
เน้นทุกช็อต คมชัดทุกความบรรลัยรู้จักเป้ารายการข่าวอ่ะ โอ้ย
ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
หมดแล้วที่มาเราอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไปแล้วจ้า ตามมาตามมา
ได้
เวนแล้ว อะไรขอรถถังหนึ่งตัว อย่า ไอ้เหี้ยไม่มีมานะ โอ้โห
ไม่มีปัญหาหรอก
<laughs> เงินมี10 ล้านตอนนี้
โอ้คีบเห็นแล้วเศร้า
<laughs> นั่นแหละเป้าหมาย อ้าวจบนะอย่างเงี้ย อ้าวอย่างงี้จบนะ
เฮ้ย20 วิเลยวะ
อย่างงี้จบนะ
นึกไป30 อ่ะ
ดู item ดู item ดู item ดู
นึกว่าจะหายได้
item ด้วยให้เกียรติ item ผมหน่อย
ซื้ออะไรดีไป
<laughs> ไม่ต้องซื้อจบแล้ว
โอ้โหผมผลิต
<laughs> ดู item ด้วย
เศร้า
นี่ไงโลภมากลาภหายอยากซื้อของมาก90วิว่ะเฮ้ย
โอ้ยเศร้าไม่เป็นไรเกมแรก
จิกู้ อยากจะซื้อของมากๆซื้อของมากๆไง
ได้เอ้ยแต่น่าจะยังไม่จบมั้งเนี่ยมั้ง5 วิ
อุ้ย 5 วิ5วิ
เฮ้ยแต่เคลียร์ไม่ทันว่ะ
โอ้ยเดินเป็นปีเนาะ
ซื้อรองเท้าไอ้คีบดิ
<laughs> ไอ้เหี้ยชิบหาย อุ้ยแรงไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย มึงตีป้อมดี
เฮ้ย ว้าย
ตีป้อมดิคลิป
ว้าย
ไม่ตีป้อม
ตัวใหญ่เกินไอ้เหี้ย อยู่กู
คลิปไม่ตีป้อม
โอ้กูดาว
<laughs> คลิปกูไปตีป้อม
โอ้ ยชีวิต
เวนเอ้ย โหดูมันปาดทีเดียวคลิปหายหมด ใจเย็นๆคนเราค่อยๆคุยกันได้
เฮ้ยก็ใจเย็นอยู่แหละ
ทันอยู่แหละ
โอ้ย
ถ้าไม่ตายอีกตัวหนึ่งอะนะ
เออทัน
ทำไรสกิดป้อมมาโท อย่ามองก
ซื้อของอูยู่นั่นอ่ะ
<laughs> ก็ซื้อของไม่ติดอะเมื่อกี้ทำไงดีว่าหลอยก็ไม่ได้รองเท้ากูยังไม่มีเลย
เอาโดนเหรอเอ้า
โดน
โอ้โหอัจฉริยะ
<laughs> เอาหน้าแนบบอลไปนิดนึงอะไรอยากตะกดเหรอ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันสปินมันสปินโอ้โหโคตรจะแรง น้องๆ
<laughs> คดีพลิกว่ะ
โอ้ย อุ้ยแรงเหมือนกัน
เกมจะไม่จบจำนวนศพมันก็ไม่เกี่ยวดิวะ
แรงเหมือนกัน แรงเหมือนกันแรงเหมือนกันนะแต่มันแรงกว่าแค่นั้นเองทำไงดีวะทำไงดีวะ
ไม่วะ ไม่พลังเวทกูก็น้อยกว่า
เฮล
แต่เกราะเวทมึงก็มี
เฮลเฮล เออพลังเวทเยอะกว่าได้ไงวะทำไมมันแรง ทำไมมันแรง
ฉีดเลย
เฮ้ยกูดิงไปไหนอะ
นั่นแหละ เป่าดิ้ง
เกมกาก
เฮ้ย skill ผิด
เอ้ยช่วยด้วย
ต้องสองก่อนหนึ่งอยู่เนี่ย
บ่อรีเลือด <laughs>
เออเข้าไปรีไปให้รีทั้งชาติเลยตรงนั้นอ่ะ
เฮล ขอเวลา บอกว่าขอร้องบอกว่าขอร้องไง
อ้อนวอนสิ อ้อนวอนสิ
ขอร้องไง ฮันนะฮันนะอุ้ย อย่าทำแบบนี้
อย่าทำอะไรเหรอ
เราก็ตัวเดียวกันนะเนาะค่อยๆคุย ค่อยๆคุยเฮีย อย่า ฟักฟัก เราก็ตัวเดียวกัน โอ้
ทำไมวะ
ค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆจา มานาจะหมดแล้วโอ้ยกูจะไปยิงยังไงวะเนี่ย แค่ฉีดมันก็แรงแล้วนะ เฮียอะไร
เฮ้ยโอ้ยผิดตะกู้อ่ะ
อะไรเล่าอะไรเล่า
เมื่อกี้จะว่าอยู่แล้วมันก็พลิกอีก
ครับพอไปเวลไม่เด้งเลย เวลตัดแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยกู
skill เข้าไป skill เข้าไป
<laughs> เวนแล้ว ไม่ ไม่ แกไม่มีสิทธิ์
อะไรวะ
มาอะไรอะเรา โอ้โอโลหาย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยตายเนี่ย
กูไม่มีมาดาไอ้สัส
ตายเนี่ย
ไม่มีมาดา
ดีพลิกกว่าคุณผู้ชม อะไรวะอะไรวะอะไรอ่ะ
แต่ยินโอ้โห40วิ
สโนวี่ทำอะไรอ่ะ
กดเกิดพลังแฝง
กดเกิด
<laughs> ไอ้เหี้ยแพ้เฉยเลย
เฮ้ยจบแล้วปะเนี่ย
ไม่งไม่มีรองเท้าไอ้เหี้ยคีปกูเนี่ย
มันรีบตีดิวะกดแรงๆดิเฮ้ย
คีปกูเนี่ยไม่มีรองเท้า จบแล้ว
รีบตี
เฮ้ย
10 ปี อู้20 วิป่ะ
กลับไปได้แล้วเดี๋ยวก็ตายหรอก
10 วิป่ะขอไปอาบน้ำก่อนได้ปะเนี่ย
กลับไปได้แล้ว
ไม่รีบเท่าไหร่อ่ะ
กลับได้แล้วเดี๋ยวก็ตายหรอก โอ้โห
เออเดี๋ยวโอเค
นี่มันรายการกู
ใช่ป่ะ
<laughs> มันรายการกู
ให้อัด เฮ้ย EP แรกลงด้วยนะเฮ้ย
<laughs> ได้ อะไร
โอ้เรา
เอา
skill ใส่
แพ้เฉยเลย
ไม่มันต้องได้ตัวแบบได้มี แค่เราก็รู้แล้วว่า skill play มันต่างกัน
<laughs> ต้นเกมนี่นะ เอือเอือ ไม่ยอมอ่ะอีกสองเกมไป
โยว่าเรื่องพลิกเกมโยน่าจะ
<laughs>
เหนือกว่านี้ประมาณ10 เท่าอ่ะ
อีกสองเกมอีกสองเกมก็1
จริง
ชั่วโมงได้อะปะ ตัดกันมันนะเขาวเนี้ย
โอเคเชิญใหม่เชิญใหม่
มา
สีไฟเต็มด้วย
<laughs> โอ้โห <laughs> อะไรเอามาทำไมเนี่ยอยู่ได้เลย
เอาได้ตำแหน่งอะไรได้ตำแหน่งอะไร spoil ไหนได้ปะ
ได้แทง ได้แทงหลอมหลอม
ได้ตำแหน่งอะไร spoil ไหนได้ปะ
แทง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  fighter แทงแทง
เอาแทงอ่ะอ้าวแทง
fighter
fighter
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่มันรายการกู
เก็บกระเป๋ากลับบ้านได้เลย Snowy ลบด้วย content นั้นน่ะ ไม่ได้เล่นแล้ว
กลางร่มรอเลย
ไม่ได้เดี๋ยวลงให้ เดี๋ยวรอบนี้เราต้องซื้อของเราต้อง play safe
ซื้อของอีกแล้ว
ไอ้ที่จำเป็นนะ
ไม่ต้องซื้อหรอกนะไร้สาระ
เอ้ย โอเค
ซื้อทำไม
เล่นไป mana ต้องหมดแน่เลยวะ
ไม่หมดหรอก
ไม่ได้ซื้อรี mana มาเลย
fighter บ้าแล้วเขาออกรีมานาถามจริง ไม่ใช่ mage นะ
อ๋อก็ offlane ไงไม่มีบ้านให้กลับไง
อ๋อ ออกลูกแก้วดิฮะนะ ออกปะล่ะหึหึ ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
เอามาดิกับเหล็กครับ
มาดิมาดิมาดิ อะชี่
เปิดโลอาตีแล้ว
ไอ้เหี้ย
จริงๆมันชื่อโลอา
โอ้ยอะไร วู้ฮู้
ตีเอาโหพิก
ฮู้ ฮู้โบะเอาให้ รู้จักฟิกไถ่หรือเปล่ามาดิ มาดิมาดิเย็บ มาดิ อะไรแล้วอะไรของเรา
ใช่วะเนี่ยเนี่ย
<laughs> หนูอยากไอคิวมาดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อีก โอ้โหอีกนานนะกว่าจะได้ เอารองเท้าแล้วกัน
จิ้ว ไปแล้วจ้า จะเอาอะไรมุลาหรือไง
โอ้โหมันทำอย่างนี้
<laughs>
สไตล์เดิมเลยวะ
วิถีลูกผู้ชาย ไฟเลยก็แม่นดูดเข้ามาเข้ามาออกอะไรครับที่ไว้ไงรองเท้าเจาะเกาะไง <laughs> รองเท้าเจาะเกาะรู้จักหรือเปล่า อะจี้
มา
อยากจะสะกิดตูดมากๆเหรอเราอะ
ใช่แล้วกูต้องฆ่าเทียนยังไงเนี่ย
อะจี้สะกิดตูดอยากจะสะกิดตูดมากๆเดี๋ยวได้อันติหนีอะ
กูต้องฆ่าไปยังไงวะ
บอกเลยว่ามีอันติไว้หนีเข้ามาเข้ามา
ใช่ปะ เดี๋ยวรอดู late game
อืม
เทียนมันจะชนะกูได้ยังไงกูก็งงอยู่
เดี๋ยวก็รู้
แต่กูโดนฆ่าไปตัวนึงไม่ก็พูดไม่ออกเลยวะ
กูก็มีดาบ อะจี้ อะไร คิดจะตีป้อมมาเอาสองป้อม <laughs> สองป้อมเอา
โอ้สองป้อม
ถึงก็บอกแล้วอติมีไว้หนีบอกแล้ว
ขออีกนิดนึง มันเลือดคืน
อะไร
ขออีกนิดนึง
อะไร flicker เพื่อ flicker เพื่อเฮ้ย skill ไม่ออกเอ้า กู skill หนึ่งกลับหลัง
ออกดิเนี่ยแบบเนี้ย
โอ้โอ้โอ้ ใจเย็น
ออกกันเล่นเลยข้างนอกแล้ว
เลือดหลีเลือดหลี เฮ้ยเฮ้ย skill หนึ่งไม่ไป เอาดิ โอ้ยเฮียโดน cancel ไม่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 อุ้ย
ได้ เอาก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกเทนไม่ชิบหายเลยวะ
<laughs> มามูลูมูลาเขาไม่ออกกันหรอกไร้สาระ โอ้เขาให้หนึ่งทีเฮ้ยป้อมกูจะแตกแล้วอะไรวะ
อะไรอะไรเฮ้ยกูกดวิ่งผิดกูไปกดรอ
เฮีย อยู่ดีๆป้อมกูก็แตก กูยังไม่ตายเลยป้อมกูแตกแล้ว โดนไปสองนัด
ตีคนไม่ได้ตีป้อมง่ายกว่าเยอะเลย มีแบบเนี้ย
ใจเย็นใจเย็น เอาโดนป้อมยิงนะ
แม่งกดดันไม่ได้ เด้งเลือด
สะกดใครอะสะกดใครถามจริง เลยเป็นล้านปีอะกูมีร่ม
เฮ้ยได้ตีโล่แตกเลยแบบเนี้ย
ลมฟาดหัวรู้จักหรือเปล่า
ให้10 อันเลยจริง
เงินนำมันอยู่เราสู้ได้เว้ยใจเย็นไอเทน
มันไม่ได้จะพูดได้กับสถานการณ์เนี้ยจริง
เอาเงินนำเขาอยู่เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ผมหลุด
Thank you
อะไรอยากตีป้อมเหรอ อันติมาดิ
ได้ได้
อันติมาดิ อันติมาดิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันแรง ทำไมมันแรง
บอกแล้วลมฟาดหน้า
เดี๋ยวนะ
ทีเดียวก็จุกแล้วมั้งไม่ต้อง10 ทีหรอก
ไม่ได้ละไม่ได้ละ ตกใจเลยเมื่อกี้
อะไรวะนิดเดียวเอง
ไม่เป็นไรเรามีเด้งเลือด
กูก็มีเรื่องเลือดอะกูรอ item ที่บ้านนี่แหละทำไม
ไม่เป็นไรรอบที่แล้วตีป้อมไปเท่าไหร่วะน่าจะเลือด 5,000 ป่ะตีเหลือ
เฮ้ย
3,900
บ่นอะไรหึสักป้าบสักป้าบหนึ่งเจอพลังแฝงกู โอ้
พลังแฝง มานี่ดิปากดีวะไม่โดน
มาดิมาดิ มาดิ
สวยแล้ว
มาดิมาดิ
เฮ้ย
มาดิเฮ้ยมันได้ item
ไม่เป็นไรเอาใหม่ให้10 อันเลย
โอ้โห
ไม่เลย
โคตรจะโกงพ่อแม่พี่น้อง
โคตรแรงเลยเฮ้ยเอาจอบเกราะมาดีกว่า
โดนเทมตกไป2-0นะจังหวะนี้ปราบ
โอ้โหมันถ่ายยับเลย
ปราบ สับเขาให้
มาให้ตีไปก่อนให้ตีไปก่อนให้ป้อมหนึ่ง
มาดีมาดีมาดิ
เดี๋ยวดิว่าตังเฮ้ย
จู
เออได้แล้วเอา
้
เร็วอ่ะ
คือลือ
ได้30 วิ
เอ้ย โอ้โห เฮ้ยมันเล่นตัว
นี่เป็นเออร์รอนะไม่ใช่ตาตาจ้าตามเมื่อกี้
แม่งเกรียนเกินทุกคน
น้องจำไว้ เฮ้ย10 วิเลยเหรอนานไปไหม
โอ้ป้อมแตกก็ป้อมกูก็แตก
รีบฟื้นเร็ว มาแตกนะเราค่อยๆคุยกันเดี๋ยวคุยกันตาหน้าก็ได้เอ้ยแต่ชนะแล้วนี่หว่า
เฮ้ยขอเหลือไว้ก่อน เหลือไว้ก่อน โย ไอ้ซอส
อะไรเอาหลอดกูสิ
อะไร อะไรแล้วอุ้ยเฮียมันเละ
ยัง
คนจริงไม่ตีป้อม
ปอบ
สกอร์ยัง2-0อยู่
<laughs> ไม่เป็นไร
คนดูเขาจะคิดยังไง
ไม่สนไป
ทำไมกูพุ่งไปทางนั้นอีกแล้ววะ สัตว์เอ้ยอย่ากู
เออนั่นดิ เอ้ยอยู่บ้านครับว่าทำไมชื่นใจจังเลย
มาดิ อุ้ย ก็มาอยู่เนี่ยอุ้ยไอ้เฮียมันสับสวนมันสับสวน
อะไร
มันสับสวนกู
ไปกูปัดมันไม่เข้าว่าโอ้โหเกาะ
มันสับสวนกูน้องๆเทโนหนึ่ง
อยากตายจังเลยว่ะอยากเห็นเทนตีป้อมอ่ะเยอะกว่านั้นขนาดหมียัง211เลย
มาในป้อมมาสู้ในป้อมกูมา เงินนำอยู่ฮะ
ได้
ตอนนี้เงินนำอยู่500โดดเข้ามา อะจุ้ย
นี่ไอ้สัส
อ้าว
กูเต้นได้เหรอวะไม่มีท่าเต้น
คนจริงไม่ตีป้อมฮะนะ
แบบนี้ก็ได้กูฮิวแบบนี้อะ
ไม่โดน โอ้โห
ไอ้เกล
ทำไมทำนิสัยอย่างนี้ ฮะ
ทำไมวะเขามีป้ายชื่อติดไว้ไงว่าฮิวใครอ่ะ
ทำไมถึงมาสาย
โอ้ฮิวตรงนี้ก็มีชื่นใจชิบหายเลยฮิวบ้านคนอื่นเนี่ย
ตอนนี้เงินเรานำอยู่500นะถ้ามันกูโดนกดวะรอก่อน10
ใช่ปะ
วิ10 วิ บอกว่า10 วิไงรอไม่ได้เหรอเฮ้ย รอไม่ได้รอไม่
ได้รอได้ทำไมจะรอไม่ได้ล่ะ
รอไม่ได้ก็เข้ามา รอไม่ได้ก็เข้ามาเฮ้ยอย่ากลัว อ้าว อ้าวเฮ้ย
อะไรนะ
อะไร
นี่ฮิวมันจะเกิดแล้วเนี่ยมาเอาดิ
อ้าว
เฮ้ยทำไม ว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
อะไร มันกินมันใช้มานาป่าวะตัวมึงเนี่ย
ไม่ไม่ใช่
เอ้า นึกว่ามานาหมด แต่กูเนี่ยหมดของจริง
อ้าว
เหี้ยแล้วเฮ้ยเงินเรานำเรื่อยๆเลยว่ะเอาเว้ยเงินนำ600แล้ว
ใช่เงินนำแล้ว
ซื้อของ
สโนวี่
ซื้อของซื้อของ เฮ้ย
โชคดีกับการเคลียร์คลิปแล้ว
อย่าทำตัวแบบนี้
เฮ้ยโอ้มันหลบไม่ได้
ฮะ
ไม่เป็นไร
จบแล้ว จบจบจบเจอกูแน่
นี่นะ
เจอกู โอ้มันได้มูลา โอ้ไม่มีมานะ
ออกอะไรดีวะ
กูถ่ายคลิปไม่ได้
เฮ้ยทำไมมันเคลียร์ไปจังวะ
จบดิอย่างนี้ก็จบดิ
เอ้ยยัง
จบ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  นี่
เฮ้ยทำไมมันดูแรงอ่ะ
<laughs> ดูแรงด้วยนะ เอาดิจบนะเฮ้ย
ไม่มัน
เอาดิทีละ800ตีละ6,000นะตอนเนี้ย
เฮ้ยแต่ 5 วิไม่น่าแตกมั้ง
จบจบจบนะโอ้โหเวลาเหลือเฟือ
เออโอเคยังไม่แตกเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าจบจริง
นี่เวลาเหลือเฟือ กูมีอะไรกลัวมั้ง นอกจากมูลากับทารอน
เออนั่นแหละ
ช่วยด้วยไม่ออกกับมึงไม่ออกกับคนนี้เลยนะ
โพนี่อะไรวะ
ไอของเวทอะละลายแทงอะนั่นนะ
อ๋อ ไม่ขี้เกียจออก
เจ้าเว้ย อะจี้ ไอ้สัตว์
เฮ้ยมันปิกออกไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันปิกออกไม่ได้
เฮ้ย ไอโย
ปิกออกไม่ได้โอ้โคตรสวยเลย
ฮ่า ไอโย40 วิ
ต้องเปลี่ยนรองเท้าอ่ะไม่ทันละ
กูตีสด จึกลู
โอ้โหเราแพ้เห็น ลบเดี๋ยวลบเกมนี้ทิ้งแล้วจบแล้ว EP เนี่ย ไม่ ต่อละ
no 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 อะไร
ลบเกมนี้ทิ้งแล้ว
สับสนสับสน
โคตรเศร้าเลย
DF สับสน DF ไม่ถูกใจสิ่งนี้
โคตรเศร้าเลยแบบเนี้ย บ้านกูโอ้โหแล้วดูมันแทงป้อม
ตี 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 โอ้ฟัก
ตายได้ไหมเนี่ยโอ้ทำไมไม่ตายวะ
ตีตี
เอ้ยแตก
คีบ คีบตีหน่อยคีบตีหน่อยคีบตีหน่อย
แน่เลย จ้า
คีบตีหน่อย
เฮ้ย ยังได้อยู่ยังได้อยู่
คีบไอ้เหี้ย เว้ยพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน
เฮ้ย เฮ้ยคลิปเข้าบ้านปะเนี่ยยังใช่ไหมโอเคยังไม่เข้า
ไม่เข้า เอ้ยเหี้ย
กดรอทำไม
โอ้ยขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง
โล่ง
ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่งขอ
ไม่จะแพ้เถนแล้ว
ขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง
อะไรนะ
ขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง ใจเย็นเย็น
อ้อนวอนสิ
ขอร้องขอร้องอย่า
อ้อนวอน
ขอร้องพี่
เฮ้ยอ้อนวอนให้ดีกว่านี้
พี่ครับ
ดีกว่านี้ดีกว่านี้
เสียดีเอฟ เสียโย
อ้อนดีกว่านี้
ขอร้องพี่ครับ
ดีกว่านี้ดีกว่านี้ดีกว่านี้
ผมขอโอกาส ผมติดตามช่องพี่มา6 ปีแล้วครับ
อ่ะ เอาให้ตัวหนึ่ง
เอ้ยคลิป ไอ้ซาด กูสัตว์ติด
ล้อเล่น กูล้อเล่น
กูสัตว์ กูสัตว์ติดตามมาไอ้เหี้ยป้อมแม่งเหลือ200ป้อมแม่งเหลือ 200
ไป ตัดลงไหมเนี่ยตัดลงไหมเนี่ย
ตัดดิ แพ้ก็ตัดลง ป้อมเหลือ200อีเทนเอ้ย
ใช่ไหมตัดให้เหลือสัก10 นาทีพอละ
ดวงแม่งดีเกิน ป้อมเหลือ200น้องๆแล้วเทน
โอ้อีน่าสงสารว่ะ
damage เยอะกว่าด้วยมึงดู
สโนวี่
damage กู 45,000
เกาะไฟล้วนๆว่ะ
ไอ้เหี้ยป้อมเหลือ 200 กูตีสองทีก็แตกแล้ว
กับป้อมเนี่ยกูกับป้อมเนี่ย ไป ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมวันนี้ครับสำหรับวันนี้ไปครับผม
สัตว์